ทยากรท่านแรกก็กล่าวถึงอ้าวจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย นั่นหมายความว่าแสดงว่ามีกฎหมายอยู่แล้ว แต่ถ้าปรากฏให้เห็นว่าต้องร่าง กฎหมายไหนเพิ่มขึ้นมานั่นหมายความว่า ต้องสร้างกฎหมายก็เป็นการศึกษากฎหมายนิติศาสตร์ในเชิงคุณค่า ว่าจะตรากฎหมายอย่างไรดีเพื่อที่จะรองรับหรือว่าตอบคำถามให้กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในทางข้อเท็จจริงในสังคม งานวิจัยก็จะคงจะต้องมีลักษณะที่ครบองค์มากขึ้นคงไม่ได้ศึกษาเฉพาะ ว่ามีกฎหมายอย่างไรว่าอย่างไรกำหนดไว้อย่างไรเท่านั้นเอง คงจะต้องตอบคำถามให้กับสังคมให้ได้ รวมถึงถ้าไม่มีกฎหมายสิ่งที่ต้องทำก็คือ จะตรากฎหมายอย่างไร เรื่องของการนิติบัญญัติก็จะมีบทบาทมากขึ้นสสก็จะต้องทำงานมากขึ้นสวก็จะต้องดูกฎหมายพิจารณาร่างกฎหมาย มากขึ้นและต้องมี ประสิทธิภาพและคุณภาพมากขึ้น มาถึงงานบริการด้านสังคมทางด้านกฎหมาย อันนี้ ทำโดยทั่วไปคืองานอบรมงานเผยแพร่กฎหมายงานให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายแพ่งพาณิชย์ อาญาวิธีสบัญญัติทั้งวิแพ่งวิอาญากฎหมายมหาชนรวมถึงกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะต่อไป หลายเรื่อง จะเป็นเรื่องที่มีลักษณะระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง ยุคของกฎหมายระหว่างประเทศก็ มาถึงแล้ว ท่านที่กำลังนั่งอยู่และคิดว่าภายในอย่างเดียวพอ ต้องบอกว่าคงไม่พอแล้ว เพราะภายในเสร็จแล้วยังต้องภายในของต่างประเทศด้วยภายในของเราภายในต่างประเทศและ กฎหมายระหว่างประเทศที่ดูแลเรื่องนั้น หรือกำหนดเกี่ยวกับเรื่องนั้นกำหนดไว้ว่าอย่างไร ตอนนี้ที่เราทำก็มีเรื่องของโครงการวิจัยและให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิเด็กและผู้ด้อยโอกาสในชุมชนจังหวัดตาก และชุมชนกลุ่มจังหวัดชายแดนในประเทศไทย เพราะเกิดกรณีที่ชายแดนมีการ โยกย้ายถิ่นฐานอะไรก็ตามเกิดปัญหาขึ้นมา ถามว่าอาเซียนจะตอบคำถามตรงนี้อย่างไรในขณะที่ไทยอาจจะต้องคุยกับพม่าไทยคุยกับลาวไทยคุยกับกัมพูชารวมถึง มาเลเซีย จะทำอย่างไร อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองจริงๆแล้วอาจจะมีโครงการในลักษณะนี้ ในคณะอื่นๆในหน่วยงานหรือองค์กรอื่นๆของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ งานสำคัญสุดท้ายก็คือ งานบูรณาการวิชาการการวิจัย การบริการสังคมทางด้านกฎหมาย เพื่อที่จะเอากลับมาสู่ห้องเรียนแล้วก็สร้างเป็นองค์ความรู้เพื่อที่จะตอบคำถามให้กับสังคมต่อไปงานก็จะวนอยู่ในลักษณะอย่างนี้ บทบาทของมหาวิทยาลัย รวมทั้งคณะหรือหน่วยงาน ก็จะต้องมีบทบาทในทางระหว่างประเทศที่มากขึ้น ซึ่งรวมถึงหน่วยงานของท่านเท่านั้นเอง อันนี้เป็นบทบาทเป็นภาพที่ ให้ท่านเห็นเพื่อที่ว่าท่านอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับหน่วยงานหรือองค์กรของท่าน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชน ต้องขอขอบคุณสำหรับความ สนใจแล้วก็ความตั้งใจฟังอย่างไม่กระดิก <laughs> ขอบคุณมากครับ
เจอแล้ว เจอแล้วนะคะ แต่คราวนี้ไอ้ตัวลิงก์อันนั้นมันใช้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช้กับตัวนั้นได้จ้ะ
โอเค ทดลองก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องกราบเรียนท่านศาสตราจารย์คนึง ฤาชัยนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์เองนะคะ ขอแทนตัวว่าอาจารย์แล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์พันทิพย์นะคะ ที่มานั่งให้กำลังใจอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีก คราวนี้เนี่ยที่อาจารย์จะมานำเสนอในวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของงานวิจัย แต่ ด้วยความที่เป็นคนไม่ชอบนั่งพูด จะขออนุญาตยืน คือถ้านั่งพูดแล้วมันจะพูดไม่ออกปกติเลคเชอร์จะไม่เคยนั่ง จะเดินวนมาวนไป แต่ว่าท่านทั้งหลายไม่ต้องตกใจว่าอาจารย์จะไปชี้ไมค์ตั้งคำถาม เพราะว่าจะทำเฉพาะกับนักศึกษาเท่านั้นนะคะ กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้อาจารย์จะไม่ทำอย่างนั้น <laughs> ค่ะ วันนี้พูดเรื่องอะไรบทบาทนะคะ โอกาสในการวิจัยทางนิติศาสตร์ภายใต้บริบทอาเซียน อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ ขอประทานโทษทุกท่านที่อาจารย์ไม่ได้แจกตัวสไลด์ PowerPoint เอาไว้ให้ในมือทุกท่าน เพราะตั้งใจ ก็จะเหมือนนักศึกษาเหมือนกันว่าถ้ามี PowerPoint ในมือทุกคนจะมัวก้มหน้าก้มตากับชีตในมือมาก เราไม่สนใจอะไรในโลกนี้แล้วฉันสนใจอยู่แค่ในมือฉันเท่านั้น เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะดึงความสนใจทุกท่าน เลยให้ดูตัวสไลด์ไปก่อน เพื่อที่จะได้ค่อยๆ อธิบายคลี่คลายไปทีละปัญหา มันจะดีกว่าให้ทุกท่านก้มหน้าก้มตาแล้วก็จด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 ลงไปนะคะ พูดถึงโอกาสในการวิจัยทางนิติศาสตร์เนี่ยถามว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยโดยมากจะเป็นส่วนของทางนักวิจัย หรือว่านักศึกษาที่ทำปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ แต่ถามว่าท่านทั้งหลายถ้าเป็นภาคประชาสังคมมาฟังแล้วเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไร อาจารย์ก็ยืนยันได้ว่า อย่างน้อยท่านก็จะได้เห็นว่านักวิจัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอะค่ะเขาทำอะไรกันบ้าง เขาปล่อยให้อาเซียนมันเดินไปเป็นอาเซียน way ข้างๆคูๆอย่างนั้นหรือเปล่า หรือจริงๆเราไม่ใช่เรามีอะไรหลายอย่างที่เราพยายามผลักดัน แล้วก็ต้องการจะให้มันเกิดขึ้นจริง แต่ถามว่าบรรดาทั้งหลายทั้งปวงที่วิทยากรท่านแรกและท่านที่สองกล่าวไป มันจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีงานวิจัย support เราจะยกร่างกฎหมายใหม่ เราจะแก้ไขกฎหมายที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน หรือจะทำอะไรต่อไป มันต้องมีงานวิจัยทั้งนั้น และส่วนที่อาจารย์รับผิดชอบมาบรรยายในวันนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่ว่าต้องการจะให้เห็นภาพอะค่ะว่า จากบทเรียนของสหภาพยุโรปอะค่ะจำเป็นต้องกล่าวถึงเล็กน้อย ว่าเขาเริ่มต้นกันมาได้ยังไง จะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ไม่นานนะคะ แต่อยากจะให้เห็นภาพว่าถ้าจะเปรียบกับอาเซียนเนี่ยจะเปรียบได้ยังไง มีอะไรบ้างที่เราเหมือนหรือต่างกับเขา แล้วท้ายที่สุดจะสรุปให้ว่างานวิจัยที่จำเป็น ที่ควรจะต้องทำ มันจะควรจะเริ่มเฉพาะเสา AEC เท่านั้นหรือว่ายังไง อาจารย์อาจจะนำเสนอไม่เหมือนทั้งสองท่านที่ผ่านมา เพราะว่าตอนที่ได้เลือกหัวข้อเนี่ยอาจารย์ไม่ใส่ลงไปว่าเป็น AEC เนื่องจากในความเห็นส่วนตัวเห็นว่า โอกาสที่เราจะเดินขาเดียวอะค่ะ เราจะกระเพลกแล้วเราจะล้ม มันต้องไปสามขาพร้อมกันทั้งสามเสา เพราะฉะนั้นเลือกหัวข้อไม่เหมือนคนอื่น วันนี้ก็ต้อง present หมดทั้ง3เสาว่าไอ้โอกาสวิจัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง นะคะ ค่อยๆดูกันไปว่าอันนี้ทุกท่านน่าจะพอเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วว่า ตัวของสหภาพยุโรปเองเนี่ยเกิดขึ้น ก็เนื่องมาจาก มีสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะคะแล้วพอมีสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจุดยุติของมันก็คือว่าเขาต้องการที่จะไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นอีกนะคะก็เลยต้องมารวมกลุ่มทางเศรษฐกิจกันถามว่าการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจอย่างที่ท่านวิทยากรท่านแรกได้กล่าวไปเนี่ยจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนหลายขั้น จะให้ดูภาพนี้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้ว EU อยู่ที่ไหน มันมีเขตเศรษฐกิจเสรี FTA ที่เราได้ยินกันบ่อยเราอยู่ตรงนี้ มันนำไปสู่อะไรตลาดร่วมตลาดร่วมมีไว้ทำไม เพราะมันจะนำไปสู่ตลาดเดียวที่เราบอกว่าเราเป็น single market เนี่ยไอ้ตัว common market จะเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะนำเราไปสู่ single market ได้ในที่สุด แต่จะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดให้ตรงนี้นะคะแต่ให้ดูว่าเรากำลังอยู่ในขั้นนี้ อันนี้เราไม่ได้เป็น สหภาพศุลกากรค่ะ อาเซียนไม่ได้เป็นสหภาพศุลกากรแต่สหภาพศุลกากรเป็นส่วนที่ตัวของสหภาพยุโรปเองเนี่ยเพิ่ม Customs Union เนี่ยเข้าไป เดี๋ยวจะให้เห็นภาพว่ามันต่างกันยังไงกับตัวอาเซียนในภายหลังแต่อันนี้ให้ดูขั้นตอนก่อน พอเติม Custom Union หรือสหภาพศุลกากรในเรื่องการเก็บภาษีศุลกากรในอัตราเดียวกันจากภายนอกอะค่ะ มันก็จะนำเข้าสู่สหภาพเศรษฐกิจ เป็นตัวที่อันนี้จะชัดเจนมากที่พัฒนาการของทาง EU เนี่ยจะก้าวกระโดดไปมากกว่าเราและขั้นสุดท้าย ที่เรา ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรือไม่ทราบว่าในอนาคตจะเป็นหรือไม่แต่คงจะยาก การบูรณาการเศรษฐกิจสมบูรณ์คืออะไรใช้เงินสกุลเดียวกัน เป็นการใช้เงินสกุลเดียวกันแต่ว่าอาเซียนเราไม่ได้มีโปรเจกต์หรือไม่ได้มี plan เอาไว้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราจะยังอยู่ในช่วงแรกๆอันข้างบน 2 3 อยู่ในตรงนี้นี่คือเป้าหมายของเราว่าต้องการเป็นตลาดเดียวนะคะ ต่อไป ถามว่าพัฒนาการในการรวมกลุ่มเขาเป็นยังไง อาจารย์พยายามจัดให้เป็นไทม์ไลน์ให้ดู จะได้เห็นชัดว่าเขาคิดอะไรปีไหนเมื่อไหร่ แล้วอาเซียนเมื่อไหร่จะคิดหรือยังไม่ได้คิดหรือคิดแล้วแต่ยังไม่ได้ทำนะคะ หน้าตาเป็นยังไง ในปี 1949 เนี่ยให้ดูจริงๆแล้วตัวชัดมันจะเห็นตัวประชาคม 1950 เนี่ย โรเบิร์ตชูมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสในขณะนั้นเนี่ยมีแนวคิดขึ้นมาว่าไม่ได้ละเยอรมันฝรั่งเศสรบกันไม่จบแน่งั้นก่อตั้งประชาคมเศรษฐกิจขออภัยค่ะประชาคมถ่านหินและเหล็กกล้า จัดสรรทรัพยากรถ่านหินร่วมกันดีกว่าสองประเทศติดกันแต่ไม่ถูกกันคล้ายๆเรากับอะไรสักอย่างนี้แหละที่ไม่ถูกกัน ถามว่าแล้วเขายังรวมกันได้เขารบกันแทบเป็นแทบตายเขาก็มาอยู่กันได้อะค่ะเพราะมันมีจุดร่วมจุดเดียวกันก็คือปากท้องของประชาชน เพราะมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการค้าเรื่องธุรกิจ เขาก็เลยไปกันรอดก็กอดคอกันในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในปี 1950 นะคะมีการประกาศตั้งโดยฝรั่งเศสกับเยอรมันตั้งประชาคมถ่านหินและเหล็กกล้าแต่ให้สังเกตก่อนนะคะเอาอันนี้ขึ้นมาให้ดูทำไม 1949 เนี่ยค่ะ เขาคิดเรื่องสิทธิมนุษยชนกันแล้ว แล้วเราล่ะ หรือเราจะบอกแค่ว่าเราจะเอาธุรกิจเดินหน้าเอาธุรกิจเดินหน้าเราค้าขายอย่างเดียวเราไม่สนใจคน คนเป็นหนึ่งในปัจจัยการผลิตใช่ไหมแล้วคุณทิ้งคนไว้ที่ไหน เพราะฉะนั้นยังไงมันก็ต้องพูดเรื่องนี้ด้วยในวันนี้ 1950 ผ่านไปแล้ว 1952 เมื่อกี้พูดกันเรื่องการระงับข้อพิพาทสารพัดต่างๆนานายังไม่มีใครฟ้องใครอาจารย์ก็เห็นว่าเราจะระงับข้อพิพาทกันด้วยอาเซียนเวคงไม่เข้าท่า ทำไมเราถึงไม่มีศาลมาระงับข้อพิพาทในส่วนนี้ มันก็ต้องคิดเรื่องการจัดตั้งศาลประชาคมขึ้นให้ได้ ส่วนจะหาผู้พิพากษาอะไรจากไหนเรามีบทเรียนที่เราต้องถอดบทเรียนเราต้องวิจัยในส่วนนี้คะว่าจะเอามาจากไหนถ้าท่านนั่งระงับข้อพิพาทแบบฉันทามติล็อบบี้คนนั้นคนนี้ก็ อาเซียนเราคงจะเดินไปได้ยากลำบากอะค่ะ เลยเสนอว่ามันควรจะมีอันนี้ให้ดูว่าเนี่ย50เขาคิดเรื่องนี้52เขามาเรื่องนี้แล้ว ต่อมาส่วนที่เป็นอีก2ประชาคมอะค่ะ เขามีทั้งหมด3 1ประชาคมถ่านหิน และอันต่อมาเป็นประชาคมเศรษฐกิจ นะคะแล้วก็ประชาคมพลังงานปรมาณูก็คือรวมกันในเรื่องที่เรียกว่าปากท้องใกล้ตัวค่ะมีอะไรก็รวมเรื่องนั้นมีเรื่องของพลังงานปรมาณูการใช้ต่างๆสร้างโรงไฟฟ้าก็รวมกันเป็นอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 1957 นะคะ แล้วมีอะไรต่อมา 1968 เขาเริ่มเพิ่มคำว่า Customs Union เข้ามาให้เป็นสหภาพศุลกากร หมายความว่าเขาได้ผ่านพ้นตัวนี้ Common Market Common Market ก็คือว่ายกเลิกภาษีศุลกากรระหว่างรัฐภายในรัฐสมาชิกก็เหมือนที่ท่านวิทยากรท่านแรกได้บรรยายไปค่ะว่าต่อไปอาเซียนจะ 0% ข้างในนะคะดูแล้วก็มันจะมีกรอบใหญ่ ถามว่าแล้วภายนอกเป็นยังไงไอ้ตัว Custom Union เนี่ยแหละค่ะมันทำให้กรอบภาษีศุลกากรภายนอกเนี่ยเท่ากันไปด้วย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูให้ชัดขึ้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็นำไปสู่ Single Market ที่ทางประชาคมยุโรปในขณะนั้นตั้งเป้าเอาไว้ที่ปี 1993 คิดเจรจา 1986 ตั้งเป้าว่า 93 ต้องทำให้สำเร็จ ที่จะบอกพวกไทม์ไลน์พวกนี้ก็เพื่อให้ท่าน คลายข้อกังวลว่าเอ๊ะเราเลื่อน 2558 ออกไปค่ะจากต้นปีไปเป็นปลายปีแล้วจะเลื่อนอีกไหมคืออย่าเพิ่งหัวเราะคือบางครั้งถ้ามันไม่พร้อมมันจำเป็นต้องเลื่อนก็เลื่อน มันไม่ใช่ว่า EU เขาทำทุกอย่างเสร็จตามที่เขาตั้งใจนะคะเดี๋ยวจะให้เห็นว่าการรวมเงินเป็นสกุลเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้สำเร็จตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ในปี 1999 กว่าจะได้ก็ 2002 เนี้ยแต่ต้องเอาให้พร้อมจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพ3ประชาคมหน้าตาคล้ายๆเราเลยเราจะคุ้นเพราะเราก็คุ้นกับ3ประชาคมของเราอยู่แล้วแต่เขาก็จะต่างกันไปว่ามีอันนี้3อัน แล้วเกิดอะไรขึ้นในปี 1992 3ประชาคมนี้ยังอยู่ไหมไม่ค่อยได้ยินชื่อแล้ว สหภาพยุโรปนะคะ ก่อกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการเนี่ยในปี 1992 โดยสนธิสัญญากรุงมาสตริก เกิดขึ้นแล้วเป็นยังไง3ประชาคมเมื่อกี้อยู่ที่ไหนยังบอกได้ว่า นี่ค่ะมันครอบ3ประชาคมนี้ไว้เพราะฉะนั้นประชาคมทั้ง3เนี่ยจะยังไม่ได้หายไปไหน ก็อยู่ภายใต้ตัวสหภาพยุโรป แต่มันมีอะไรเอ่ยที่มันต่าง อันนี้ให้ดูว่าเมื่อกี้สักครู่นี้ที่บอกว่าในการลงนามที่มาสตริกเนี่ยเขาตั้งเป้า ว่าเขาจะใช้เงินสกุลเดียวกันก่อนปี 99 แต่เขาทำได้จริงในปี 2002 คือมันก็ต้องมีการเลื่อนกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะพร้อมอะค่ะ มี 17 ประเทศในปัจจุบัน อันนี้คือหน้าตาของเสาที่เอามาแยกให้ดูนะคะคร่าวๆเพื่อที่จะเทียบของอาเซียนได้ว่าที่ท่านทั้งหลายรู้จักอาเซียนเนี่ยรู้จักในหน้าตาอะไรรู้จักเฉพาะ AEC หรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเฉพาะเสาความร่วมมือทางเศรษฐกิจอย่างเดียว มันมีเรื่องอื่นด้วยแต่เขาจัดอันนี้เอาไว้ให้ไว้ในเสาแรกเป็น European Communities ที่มันเติม S เพราะว่ามันรวม3ประชาคมไว้ด้วยกันถ้าสังเกตนะคะสิ่งที่เขาไว้ในนี้เนี่ยนอกเหนือไปจากบรรดาเรื่องการเกษตรการประมงการค้าต่างๆแล้วเนี่ยมันมีตัวนี้ด้วยที่เกี่ยวกับเรา ตัวความร่วมมือทางกฎหมายในด้านแพ่งและพาณิชย์ ถ้าเราไม่มีความร่วมมือในด้านนี้เนี่ยถามว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นเมื่อสักครู่ที่ท่านวิทยากรท่านแรกท่าน อธิบายไปเนี่ยท่านจะไปฟ้องศาลไหน เราไม่ได้พูดถึงความขัดแย้งระหว่างรัฐต่อรัฐ เราพูดถึงความขัดแย้งระหว่างท่านซึ่งเป็นประชาชนกับประชาชนของประเทศลาวหรือนักลงทุนประเทศลาวเนี่ยค่ะ ในเรื่องของเอกชนกับเอกชนเนี่ย ถามว่าจะระงับข้อพิพาทเหล่านี้ได้ที่ไหนบ้างถ้าไม่เข้าอนุญาโตตุลาการจะไปศาลไหนจะไปฟ้องศาลลาว หรือจะฟ้องศาลไทยเราต้องไปบังคับคดีในกับทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในกัมพูชากัมพูชาจะรับบังคับให้หรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ต้องวิจัยต้องทำงานในเรื่องนี้นักศึกษาที่หาหัวข้ออยู่ก็ฟังเอาไว้อย่าบ่นว่าหาหัวข้อไม่ได้มันเยอะจนอาจารย์ไม่รู้จะเอามาใส่ไว้ให้ยังไงหมดอ่ะคือมองไปทางไหนก็จะเจอแต่ปัญหาเต็มไปหมดแล้วพวกนั้นแหละหยิบมาวิจัยแล้วก็มาทำงานวิชาการได้ทั้งนั้น ถัดมาก็จะเป็นเสาต่อมา เรามีเสานี้เหมือนกันนะคะเสาความมั่นคงแต่ของเราอันนี้ไม่เชิงเป็นต่างประเทศ Human Rights สิทธิมนุษยชนของเราอยู่ในเสานี้ด้วย ถ้าเทียบกับอาเซียนนะคะเราอยู่ในเสาความมั่นคงกับการเมือง อันนี้ของเราอาจจะหลุดหายไปนิดนึงตรงที่ว่าในสหภาพยุโรปเขาพูดถึงความร่วมมือในทางอาญาเพราะฉะนั้นบรรดาทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะคะหรือความร่วมมือในทางตำรวจยูโรโพลต่างๆอยู่ในเสานี้การ ต่อต้าน การก่อการร้ายก่อวินาศกรรมหรือการป้องกันก็อยู่ในเสานี้ ถามว่าชัดเจนอย่างนี้มันดีตรงไหนก็อย่างน้อยเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนอย่างน้อยในเรื่องว่าถ้าไปจับในดินแดนของรัฐอื่นหรืออะไรยังไงแล้วท่านจะขอข้อมูลจากตำรวจอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไง มันควรจะมีอาเซียนโพลหรือยัง เหมือนที่เขามีอินเตอร์โพลมียูโรโพล ฝั่งนี้เป็นฝั่งของอาญาถ้าใครเป็นนักกฎหมายอาญาท่านต้องมองภาพนี้ให้ออก และเอาไปคิดต่อว่ามันจะมีไหมแล้วมีออกมาในรูปแบบไหนยังไงอย่างไรเป็นอนุสัญญาเป็นกฎหมายกลาง หรือยังไง อาเซียนค่ะเมื่อกี้ฟังอาเซียนไปสองท่านแล้วคิดว่าตอนนี้ในเส้นเลือดท่านทั้งหลายจะมีอาเซียนอยู่เต็มไปหมดพูดปุ๊บคงจะติดได้ในทันที อาเซียนเรามีสามเสาเหมือนกัน อย่างที่วิทยากรทั้งสองท่านได้พูดไป ท่านก็จำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยว่ามีการเมืองความมั่นคงมีเศรษฐกิจที่ AEC เราในปี 2558 31 ธันวานี่แหละค่ะ มีสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ข้อแตกต่าง บริหารงานอันแรกเลยขอเรียกให้มันง่ายๆว่าเป็นการบริหารละกันภาพที่ท่านเห็นจาก EU มันจะเป็นลักษณะ supranational ภาพที่ท่านเห็นจาก AC หรือ ASEAN Community มันจะเป็นภาพของ International Cooperation คืออยู่ในลักษณะขององค์การระหว่างประเทศนะคะเป็นองค์การระหว่างประเทศในขณะที่ถ้าเป็นตัวของ EU เอง